ดังมาเป็นปีแล้วครับ แต่ตอนแรกอ่ะ มันดังอีกแบบหนึ่ง แล้วตอนหลังเมื่อประมาณสัก2 สัปดาห์เขาเอาแผ่นเหล็กมาวางทับ มันก็เลยทวีความดังแรงขึ้นไปอีก แต่เคยถ่ายรูปไปที่แขวงการทางแล้วแจ้งเขาแล้วว่า แต่ก็ยังไม่มีการแก้ไขยังเป็นเหมือนเดิม แล้วมันก็จะดังแรงขึ้นทุกวันทุกวัน
อ๋อก็คือเอาแผ่นเนี้ยเพิ่งมาปิดได้2
อ๋อ
สัปดาห์
ใช่
เหมือนกับรอยเชื่อมมันหลุด
ถูกต้องครับ
ก็เลยดังหนีตลอด
ดังตอนแรกไม่ตอนยังไม่เชื่อมันก็ดังเนื่องจากตะแกรงเหล็กมันบิดตัว
อ่า อ๋อ
ถ้าเกิดเอาแก้ไขไม่ให้ตะแกรงมันบิดตัวเนี่ย มันก็จะมีเสียงดังถ้าวัสดุที่มันมีการแรงกระแทกได้เนี่ยมันก็จะไม่ดัง
ครับ อันนี้พี่แจ้งไปที่แขวงแล้วแขวงว่าไงครับ
ก็ ไม่ได้ไปที่แขวงแล้วก็ยังเงียบอยู่ไม่มี
ยังเงียบอยู่
ยังไม่มีการมาสำรวจเพิ่มเติม
แล้วเวลากลางคืนดังมากไหมครับเวลานอน
กลางวันคืนดังเหมือนกัน ได้บางคนนอนตกใจก็มี เพราะว่ามันดังแรงมาก
ตอนนี้เราอยากให้แขวงมาทำอะไรบ้างครับ
แก้ไขไม่ให้เสียงมันดังแค่นี้ก็ทุกคนก็จะนอนหลับได้ปกติพักผ่อนได้ปกติครับ ดังแบบนี้
อื
มาแล้วครับ
ม
มี ตอนแรกเลยมันจะดังตรงมุมนี้ก่อน ตอนนี้มันจะกระแทก มีกระแทกเสียงดังแต่มันจะไม่ดังขนาดนี้
อืม
ถ้าเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเอาเหล็กแผ่นบางมาวางทับ มันก็เลย ใช้งานได้แค่ครึ่งวันมันก็หลุดแล้วครับ
อืม มันก็ดังอย่างเงี้ยนะพี่นะ
เหยียบพี่ แต่พี่ยก ที
ครับตรงบริเวณดังกล่าวนะครับ ตรงนั้นจะเป็นบ่อซำนะครับของแนวท่อลอด ระบายน้ำนะครับนะซึ่งเราได้ดันท่อลอดไว้นะครับ จากฝั่งตะวันตกนะครับ ก็คือพหลโยธินฝั่งตะวันตกหรือด้านขาออกนะครับ ในทางขนานดันลอดนะครับ ไปฝั่งทาง ช่วง ซอยเทพกุญชร นะครับ บริเวณตรงนั้นนะครับ เป็นบ่อซำซึ่งเรามีไว้เพื่อการบำรุง กรณีช่วงหน้าฝนนะครับ จะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำจากฝั่งตะวันตกไปตะวันออก หรือด้านขาเข้าทางขนานด้านขาเข้านะครับ เนื่องจากว่าข้างในซอยนะครับห่างจากถนนพหลโยธินไปเนี่ยประมาณสักไม่เกิน500 เมตรเนี่ยจะมีคลองหนึ่งขนาน นะครับคลองหนึ่งขนานกันไปเพื่อจะไปลงที่คลองรังสิตนะครับ ตรงนั้นก็จะสามารถรับน้ำในน้ำฝนในผิวจราจรได้ แต่ทีนี้ในกรณีของ ฝาบ่อซำตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า เราได้ออกแบบเป็นฝาตะแกรงเหล็กนะครับ เป็นฝาตะแกรงเหล็ก ซึ่งมีการใช้งานมานานพอสมควรนะครับ ฉะนั้น เมื่อมีการจราจรรถวิ่งผ่าน โดยเฉพาะมีรถบรรทุกนะครับรถบรรทุกวิ่งผ่านด้วย ก็จะทำให้ฝาเนี่ยนะครับ เกิดการ สึกนะครับ เกิดการสึกแล้วก็ทำให้ มีเสียงกระทบนะครับ ไม่แน่น ฝาไม่แน่นนะครับ เราก็ได้เข้าไปซ่อมอยู่โดยตลอดนะครับนะเพียงแต่ว่า ช่วงที่ผ่านมานะครับช่วงที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้เข้าไปนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เราจะได้จัดให้เจ้าหน้าที่หน่วยอำนวยความปลอดภัยของแขวงทางหลวงปทุมธานีเนี่ยเข้าไปเชื่อมยึดนะครับ เชื่อมยึดหรือเสริมในบ่านะครับ ขอบ ของบ่อพักนะครับ ขอบฝาบ่อพักเนี่ยให้เกิดความแน่นไว้ก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็จะมีฝาแผ่นเหล็กนะครับ ไปเสริมนะครับ ฝาแผ่นเหล็กลายหรือ checkered plate นะฮะเป็นลายนะครับ เหมือนเหล็กลายตีนไก่ขออภัยนะครับนะ ซึ่งก็จะช่วยเรื่องของการกันลื่น แล้วก็ลดในเรื่องของตัวอุบัติเหตุนะครับ จากฝาตะแกรงเดิมนะครับ ที่เป็นช่องๆหรือเป็นซี่ๆเนี่ยนะครับ ซึ่งอาจจะมีปัญหากับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนนี้เราก็ไปเสริมเป็นแผ่นเหล็กลายนะครับกันลื่นเข้าไปปิดอีกทางหนึ่ง ส่วนในกรณีฝาไม่แน่นแล้วเกิดเสียงดังเวลารถวิ่งข้ามผ่านเนี่ย อันนี้ เจ้าหน้าที่ หน่วยอำนวยความปลอดภัยของแขวงทางหลวงปทุมธานีก็จะเข้าไปซ่อมนะครับนะวันนี้ก็ได้สั่งการไปแล้วนะครับนะก็คงจะซ่อมเสร็จภายในวันสองวันนี้นะครับ